เออผมมีประเด็นจากเมื่อวานนะครับผมคิดว่าหลายคนคงตามข่าวเรื่องซีเซียมอยู่นะฮะแล้วก็ เอ่อเมื่อเช้านี้ทางพี่หนูดิ่งสมบัติบุญงามอนงค์ก็เชิญผมเข้าไปให้ความคิดเห็นนิดนึงนะครับคืองี้ เอ่อผมไม่ได้เป็น expert ในเรื่องของรังสีเทคนิคแต่ว่าผมเนี่ยต้องถือว่าเป็นคนที่เคยถูกอบรมบ้างแล้วก็เป็น user คนหนึ่งนะครับก็เลยพอจะเข้าใจเรื่องของ เอ่อ radioactive นะครับก็คือจะจะให้พวกเราชาวแบไต๋เข้าใจก่อน ศัพท์คำแรกที่เราเคยได้ยินก็คือครึ่งชีวิตหรือ half life นะครับมันคืออะไรนะครับจะอาจจะได้เข้าใจว่ากังวลกังวลและคำที่สองที่วันนี้อยากจะเปิดนิดนึงก็คือคำว่า millicurie หรือว่า curie มันคืออะไรนะครับเราคงจะได้ยินบ้างนะครับ อ่าก็คือก็คืออ่าสรุปสรุปคร่าวๆก่อนแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ที่เป็น expert ก็ออกมาบอกตรงกันทุกคนนะครับแล้วผมก็ถามรุ่นน้องที่ที่เป็นคนที่ handle ตัวนี้จริงๆอ่ะกับชีวิตเขานะครับในอดีตเนี่ยก็คือเขา confirm ว่าไม่ได้อันตรายไม่ต้องตกใจไปจริงๆกับกรณีนี้นะครับ อันดับแรกก็คือ half life เนี่ยก็คือไอ้ธาตุต่างๆนะครับที่เราเคยได้ยินว่ายูเรเนียม แล้วก็มีโพแทสเซียมมันก็มีนะฮะแล้วก็แล้วก็อันนึงก็คือซีเซียมนะครับซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดตัวเนี้ย ก็คือก็คือเขาจะเรียกกันว่าไอโซโทปไอโซโทปก็หมายถึงว่าไอตัวการที่ปล่อยรังสีออกมานะครับรังสีคืออะไร half life หมายความว่า ธาตุตัวนี้ซีเซียมเนี่ย half life ของมันคือครึ่งหนึ่งนะฮะก็คือว่า สมมุติเราวางไอ้ไอ้ธาตุเนี้ยกองอยู่บนอากาศเนี่ยนะครับหนึ่งกิโลสามสิบปีอ่ะมันจะเหลือครึ่งกิโลนะครับก็คงสงสัยว่า อ้าวแล้วมันหายไปไหนนะครับมันก็จะเกิดเป็นไอ้พวกอิเล็กตรอนเป็นพวกรังสีแกมมาออกมาเพราะมันสลายตัวมันเองนะฮะมันสลายตัวมันเองทีนี้คนหลายคนเขาก็ใช้ประโยชน์จากการที่ไอ้ของพวกนี้มันสลายตัวมันเองออกมานี่แหละมันจะทำให้เกิดรังสีนี่แหละไอ้รังสีเนี้ยเขาก็จะไปวัดนะครับอย่างที่โรงปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยก็คือเขาจะไปวัดไอ้ตรงระดับสูงๆของไซโลนะฮะเขาก็จะวัดว่าเออมันมีสารแปลกมีมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามามันก็จะ detect ขึ้นมาก็จะเป็นระดับฝุ่น เข้าใจว่าโรงงานนี้เขาก็ใช้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับก็คือเขาก็เอาไอ้ตัวนี้ขึ้นไปอยู่บนปล่องนะฮะบนบนปล่องไซโลเพราะว่าเขาใช้การเผา ชีวมวลในการทำไฟฟ้านะครับมันก็เลยมีมีมีตัวฝุ่นทีนี้ผมก็เพิ่งถึงบางอ้อเมื่อวานพอดูรายการคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็คืออะไรก็คือเข้าใจว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างบนแล้วมันตกลงมามันคงเก่าแล้วมันตกลงมาแล้วก็ไม่ไม่รู้หายไปยังไงนะแล้วก็ไปถึงตรงนั้นได้นะครับ ที่ผมอ่านให้ฟังอันนี้ที่รุ่นน้องผมที่ที่เขาเป็นคนเข้าใจนะเขาอ่านอย่างนี้นะฮะผมอ่านตามเลยลองมาคำนวณเล่นนะครับปริมาณสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดอยู่ในก้อนโลหะนั้นคือ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ มิลลิคิวรีนะครับหรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ หนึ่งหนึ่งสี่ คิวรีนะครับถ้าหลุดออกมาจะโรงหลอมทั้งหมดหลุดออกมาปริมาณเท่านี้นะครับถ้า หลุดออกมาถูกดักจับในระบบได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือหลุดลอดออกมาจริงๆทำไมรู้ไหมเพราะว่าไอ้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโลหะที่มันหลอมไปแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในตรงนั้นนะฮะมันมันจะไม่ออกมาตามอันนั้นหรอกสมมติว่าถ้าเกิดว่าไอ้ปริมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ คิวรีมันถูกออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ คิวรี นะครับอย่างกรณีเทียบกับกรณีเชอร์โนบิลเนี่ยเชอร์โนบิลเนี่ยมีปริมาณที่หลุดออกมาก็คือเอ่อเป็นสิบยกกำลังสิบห้า ก็คือคิดว่าเป็น สองจุดสาม ล้านคิวรีเทียบกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ คิวรี นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอปริมาณที่เชอร์โนบิลออกมาจนคนมีผลกระทบเนี่ยคือประมาณ ห้าสิบห้าถึงห้าร้อยห้าสิบ ล้านเท่า นะครับอันนี้เป็นคำอธิบายว่าไอตัวคิวรีนี่แหละคือเรียกว่าเป็น concentration น่ะเป็นความหนาแน่นของ สารกัมมันตรังสีพวกนี้ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศหรืออยู่ในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็คือมันเทียบได้เท่ากับอะไรจริงๆแล้วเนี่ยเสียดายคุณโน้ตไม่อยู่ เราเอ็กซเรย์เรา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 ทำรังสีเทคนิคเอ็กซเรย์เนี่ยก็มีปริมาณประมาณเท่านี้นะครับจะบอกงี้นะครับครับพี่ใหญ่ครับพี่ตายครับ
เออ
สรุปฟังคุณฟังคุณ ปุ๊ตอนเนี้ยคือปริมาณที่กังวลใจเนี่ยที่กังวลใจว่ามันจะแพร่กระจายไปพันกิโลเมตรเนี่ยมันไม่ขนาดนั้นหรอกใช่ไหม
ครับ
confirm เปล่า
พี่ตายคืออย่างนี้ไอ้ไอ้บางทีผมผมอันนี้ส่วนตัวนะเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งทัวร์ลงนะผมเข้าใจว่าคนไทยเราเนี่ยเราเราตื่นเต้นซึ่งดีแล้วที่ที่
ค่ะ เออ
alert ตื่นเต้นเพราะว่า
มันตื่นเต้นเพราะว่าเราไม่รู้ไงคุณคุณคุณปุ๊เราไม่รู้หนึ่ง
มันมีสองสามเรื่องพี่
มันมันตื่นตูมฮะ
สองสาม
ตื่นตูมตื่นตูม
มันตื่นตูมเพราะความไม่รู้แล้วก็ไม่มีไม่มีหน่วยงานใดหรือใครที่เราเชื่อมั่นจริงๆให้ข้อมูลที่ที่เราเชื่อได้อ่ะ
ครับ ใช่ ที่ผมจะ
เชื่อแบบหายสงสัยอ่ะคุณปุ๊เออ
ที่ ที่ที่ผมไม่พอใจมากๆยังคงไม่พอใจอยู่นะความจริงอ่ะพูดเข้ามาก่อนอย่าเพิ่งบอกว่าใจเย็นๆสบายๆนะคืออย่างนี้เอางี้ถามถามแหมขอโทษนะครับถามผู้ว่าหน่อยผู้ว่าครับถ้าเกิดว่าไอซีเซียมอยู่หลังบ้านท่านท่านสบายใจไหมล่ะครับท่านท่านออกมาบอกว่าสบายใจได้อย่างเงี้ยนะครับคือคือเรื่องพวกนี้พี่กระต่ายเข้าใจว่ามันมันเป็นเรื่องที่ที่
เออ
ที่ที่ที่ผมดูตั้งแต่แรกนะ ออกมาก็ไม่บอกข่าวนะฮะแล้วก็บอกออกข่าวหลังจากว่าข่าวมันหลุดพอข่าวมันหลุดออกมาเออไม่ต้องกลัว อ่าเราอยู่ในการควบคุมเจอแล้วพอเจอแล้วเสร็จไม่ต้องกลัวยังไม่หลอมอีกแป๊บนึงอ้าวหลอมไปแล้ว นะครับหลอมไปแล้วเออไม่ต้องกลัว เป็นใครใครก็กลัวถูกไหมพี่คือว่าทีนี้ทีนี้ไอ้เวลาที่คนกลัวแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีหน่วยงานคือปกตินะพี่ไอ้การ handle สถานการณ์เนี้ยเขาเรียกว่าภาษาฝรั่งเนี่ยเขาเรียกว่า emergency responsiveness ผมยกตัวอย่างนะ คนที่เป็น management ที่เป็น leadership เนี่ยเขาจะต้อง train เรื่องของ emergency responsiveness เหมือนอย่างอะไรเหมือนอย่างผู้ว่าหมูป่าที่เชียงรายนะฮะนั่นน่ะคือตัวอย่างของ leadership ที่ดีนะฮะเกิดเหตุการณ์เป็น single command นะครับคิดซะว่ามีหน่วยงานไหนนะครับที่จะเข้ามาไม่ใช่แต่ละคนวนไปวนมามีหน่วยงาน แต่เหตุการณ์นี้มันจะต้องมี single command นะฮะ single command ที่ที่ที่เป็น leadership ที่ step up ขึ้นมาโอเคตั้งศูนย์ war room นะครับเรียกหน่วยงานรังสีเทคนิคเรียกโรงงานมามีนักข่าวออกมาเป็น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 ข่าวศูนย์เดียวกันนะมีข่าวตรงนี้มาโอเคเดี๋ยวจะอธิบายไงแต่ไม่มีศูนย์ command พี่ตา นะครับแล้วเวลาที่คนออกมาว่า หนึ่งพัน กิโลอะไรหรือเปล่ามันเป็นไปได้แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิด concentration สูงเนี่ยมันออกไปกระจายหมดอะเหมือนเหมือนระเบิดนิวเคลียร์นะครับมันมันก็มันก็ออกกระจายหมดอะทีนี้พอคนไม่เข้าใจใช่ป่ะพอคนไม่เข้าใจแล้วก็คนก็กลัวดิถึงขั้นที่ว่าอะไรนะมะม่วงไม่สั่งสับปะรดไม่สั่งแล้วจากอันนั้นเพราะคนก็กลัวไปหมดใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วผมผมตำหนิจริงๆนะว่าหน่วยงานของรัฐหรือใครก็ตามเนี่ยควรจะมี leadership skill ที่ดีกว่านี้พี่ตาพี่ใหญ่ครับ
อืม
มันหาไม่ค่อยได้น่ะสิ อืม